สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ บุญทอดเทียน เพิ่งมาเปิดร้านค่ะ จากเสียงหยังเป็นเสียงหยัง ผู้ดำลงพระวินัย แม่น้องคำแพง
ผ่านไปนะครับ สารพัน จาก
ตอนนี้แบ่งไปถวายเพลเนาะค่ะ
บ้าน จากวัด นะครับแก้วสว่างบ้านหนองผือว่านะครับ คณะต่อมาวัดวาระนิมิตบ่หนองแค่ พี่น้องหนองแค่เอาพุทธสองก่อนด้วยพยานสูงเนี่ยเอาเด็ดๆด้วยไหมนะ หลายคณะ มันนี่หลายคณะที่อยู่นี่ นะเอาสองก่อนเด็ดๆเดี๋ยวรับรางวัลจบงาม นะครับเนาะเอา เชิญ
คำแพง น้องคำแพงหัวล้านเดี๋ยว ก็จะว่าน้องคำแพงหัวล้าน <laughs> ล้านคือพอมัน อ๋ออันนี้คือว่าล้านนี่โปกกันหยังผมนี่
นมัสการพระคุณเจ้า
น้ำยังบ่ทันออกมาค่ะน้ำเกล็ดหิมะ บ่ทันได้มา มาออกมาที่หลังว่าซั่น เดือน นี่แจกน้ำเอาไปลูกเอ้า แป้งแจกนี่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 แจกนี่ก่อน แป้งแจก อันนี้ของมักเด็กน้อยไปแจกคุณลูก ไปแจกคุณไป ก็สองแถวก็ได้ แจกเลยตรงนั้นต่อสองแถวเลย เออแจกสองแถวเลย คุณอยู่ข้างหลัง อะไร ต่อแถวบุญก็ได้ค่ะสองแถว สองแถว <laughs> ยัง มาเลยบ่ คนสวยแจก หนูแป้งลูกเดือนสกาว น้ำเกล็ดหิมะ สองอัน สองอัน มันขอสองอัน จ้าสวัสดีค่ะจ้า เอาถุงมาใส่เอา เอาถุงใส่เอา บ่มีถุง <laughs> เอาไปหลายๆนั่นนี่แก้ว
สองอันครับ ลูกสาวสองคน
เออ คือบอกแกคือว่าหลอด เอาหลอด เอาหลอดน้ำแน่น่ะนะ นี่หลอดนี่เพิ่นแน่หลอดนี่ เอาตั้งนี่แจกข้าวปุ้น ของเพน แจกน้ำได้ขายดีน้ำ <laughs> น้ำได้ขายดี หุ่นดีนะวะ
สองไม่หลานสามสองคน
ออกจากโรงพยาบาลมาแล้วหุ่นดี
โอ้ยกินจักอันแน่ลูก
เออ
น้ำไหลแค่สว่างเด้อแม่เฒ่าเด้อ
จ้า ฮะ เอาแม่
ไหลมาเทมาคือน้ำนี่เด้อ
หลอดมัน สาธุค่ะ สาธุ
ไปยายทานน้ำแน่สู้มันอยู่กว่ากันยายทาบ่ได้กินหยัง
ยายด่ามาเอาแล้ว <laughs> ฮัลโหลแม่ พ่อเพิ่นเป็นจั่งใดสบายดีบ่
ว้ายมันนี่ล่ะเขาอีผ้า
ผ่าหยัง
ผ้าว่าว่าเป็นมะเร็งปอดเนี่ยมันเขาเลยเดี๋ยวไปผ่าเอาอันปอดมาตรวจ
อ๋อ เขาสิไปเจาะ
เออ
เจาะเอาชิ้นเนื้อ
อันจ่อแล้วเมื่อนั้นไปจ่อไปจ่อนี่มันเลยไปถือเส้นลม
เลยบ่ได้
เส้นลมปอดปอดไม่ยุบบัดนี้เขาเลยมาปัวปอดแล้วบัดนี้ สีคล้ายๆแน่แล้วเขาเลยจ่อทั้งหน้านี่บัดนี้
อ๋อ
ช่วงนั้นเขาจ่อทั้งหลัง
เขาให้มาพักบ้านบ่หรือไปอุดรตลอดแม่
อันผมว่าคนนอนอยู่พุ่นเนี่ยได้หลายคืนแล้วก็ไปแต่วันที่สี่พุ่นเนี่ย
ไปตั้งแต่โทรกันกับข้อยแล้วพู้นบ่ เพิ่นว่าเพิ่นสิไปอุดร
เออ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 แต่พุ่นล่ะ ลิ้นแข็งขาอ่อน ไปนี่เขาก็ไปพ้อโรคหลายโรคซั่นตั่ว
อืม ค่ะท่านผู้ชม พอล็อกของแท้เพิ่นก็เข้าโรงบาลตามคุยคุยกันกับแม่เพิ่นล่ะเนาะมันมาต่อเอาหวยของคุณ เอกชัยเพิ่นส่งมาให้หลายมื้อแล้วค่ะชุดพิเศษบน วิเคราะห์แล้วถูกแน่นอนเด่นที่หกกับเจ็ดค่ะ เด่นที่หกกับเจ็ดนะคะ เพิ่นให้จับคู่ รับรองถูกแน่นอนเพิ่นว่านะ เพิ่นก็บ่พลาดเดะล่ะแต่ก่อนเพิ่นก็ เข้าทั้งบนทั้งล่างเด้เข้าบนเข้าล่างเด้ของคุณเอกชัยก็ได้เนาะ เพิ่นก็ให้คู่มาที่หกสอง หกห้า หกแปดค่ะ แล้วก็หกเก้าค่ะ แล้วเพิ่นก็ให้เจ็ดสองค่ะ เจ็ดห้ามีเจ็ดห้าคือกันเด้นี่ เจ็ดแปด เจ็ดแปดก็ให้หลายเจ้า เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าก็น่าลุ้นค่ะท่านผู้ชมชุดพิเศษล่างเนาะ ต่อไปเป็นชุดพิเศษล่าง ชุดพิเศษล่าง เพิ่นก็เด่นอยู่ที่ ศูนย์กับแปดค่ะ ศูนย์กับแปดรองสี่กับหก เด่นที่ศูนย์กับแปดค่ะท่านผู้ชม เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เจ๊แดงแหน่ บ่ได้ออกไปทางใดบ่ได้หา เพราะว่าเจ๊แดงอยู่ในช่วงระยะพักฟื้นอยู่เนาะ เพิ่นก็จับคู่ให้อยู่ที่เด่น ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์แปด สี่แปด หกแปดค่ะ เพิ่นมีเด่นให้ค่ะ มีเด่นให้ก็คือ ศูนย์หก แล้วก็ เพิ่นเด่นให้อยู่ที่หกกับแปดเนาะมั้ง ศูนย์แปดศูนย์หก หกแปดค่ะ เด่นอยู่ที่ศูนย์ที่แปด สี่บ่เด่นปานใดเนาะ แล้วก็มีศูนย์สี่สี่แปดค่ะ เอาชุดพิเศษบนพิเศษล่างคุณเอกชัยเนาะ เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ข้างบนก็ได้เตี่ยสองห้าแปดเก้าประกบด้วยหกกับเจ็ดเด่นที่หกกับเจ็ดหกสองหกห้าหกแปดหกเก้าเจ็ดสองเจ็ดห้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าข้างล่างศูนย์กับแปดค่ะเพิ่นให้มาศูนย์แปดเนาะ รองสี่กับหกตัวประตัวประกบ ได้แค่ศูนย์สี่ ศูนย์หกศูนย์แปด สี่แปดหกแปด ตัวเด่นก็คือศูนย์หก แสดงว่าเพิ่นเด่นเด่นเด่นศูนย์กับแปดค่ะศูนย์แปดศูนย์หก แล้วก็หกแปดค่ะ เอาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยเป็นนำกันสั่งซื้อครีมกระทักเข้ามาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ ครีมลดฝ้ากระจุดด่างดำสบู่สีส้มนะคะ แล้วก็ตัวนี้นาโน เซรั่มนาโนเซรั่มหน้ากระจก มันคือยังคือเก่าเจ๊แดงเด้ เจ๊แดงกะทาวันเว้นวันละนะ <laughs> วันเว้นวันนะคะคนป่วย เดี๋ยวช่วงใดบ่ป่วยก็ทาทุกมื้อทุกมื้อ เดือนจะกาวเพิ่นก็ทามดก็ทาเดะนี่ มดก็เมาไปทาแม่น้องกำแพงก็ทาใช้ดีการันตีได้เลยทีมงานเราใช้เบิดซุคนเนาะ แม่ค้าลอตเตอรี่ก็ใช้ แล้วก็ครีม พันสองร้อย บาท ยาสายตายาแคลเซียมก็ขายอยู่คือเก่าค่ะ สนใจทักมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ สนับสนุนเจ๊แดงด้วยการซื้อสินค้า ท่านได้ประโยชน์เจ๊แดงก็ได้เงินได้ประโยชน์ทั้งสองทางเนาะค่ะ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันในสังคมนี้ก็ซื้อไปขายมา ซื้อมาขายไป สังคมจะอยู่รอดด้วยการจับจ่ายใช้สอยนะแพงไว้ก็เงินหามาได้ก็ช่วยเจ้าของในทางหนึ่งล่ะค่ะ ช่วยให้ตนเองมีสุขภาพที่ดีแล้วก็สวยงามแล้วก็ช่วยกันในทุกๆด้านนะคะ ผู้ใดมักสวยมักงามก็ใช้ครีมผู้ใดสุขภาพก็สิบสองออยพัดค่ะนะคะทักเข้ามาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ เจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้เจ๊แดงนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลย เจ๊แดงยังบ่หายดีดอก ยังเสียงอ่อยๆ ยังเสียงดังบ่ทันได้ค่ะ เสียงดังหลายก็เมื่อย เว้าหลายก็เมื่อยเนาะค่ะ ช่วงระยะพักฟื้นกินแบรนด์เบิดมื้อละสองขวด <laughs> ยังบ่ทันได้ฟื้นง่ายอยู่ นี่ภาวะการเข้าเลือดเนาะค่ะ การเข้าเลือด เลือด เลือดมันออกเบิดแล้ว มันซีด โตซีดเบิดไหมคะ เพิ่นเข้าให้สามกระปุก เกล็ดเลือดอีกสองกระปุก ผลของเลือดนั้นทำให้ร่างกายอ่อนเพลียจั่งซี้ล่ะค่ะท่านผู้ชม เฉพาะเขาเจ้าเสียเลือดมาก สิ้นชีวิตไวเนาะ อ่ะ เจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับความห่วงใยของท่านที่มีให้เจ๊แดงขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้ท่านรวยๆเฮงๆ สวัสดีนะคะ